วิธีการขัดผิวไผ่นะครับ อ่าการขัดผิวไผ่ อ่ามันมันก็ยากนะ บางคน อ่า ขัดผิวไผ่ออกเงี้ยครับ ผิวไผ่บางครั้งถ้าเราต้องการที่ว่าจะเอาทำสีนะ ที่เอาเอาเอามาทำสีทำอะไรอย่างเงี้ย การที่ว่างานงานบางชิ้นบางตัวบางอย่างนะผมก็จะใช้เครื่องตัวนั้นขัดเป็นหลักนะครับเนี่ย อ่า นะครับผม อ่า จะออกมาไว ที่หลายๆคนที่ว่ามันจะใช้มีดก็ได้นะแต่ว่าเราเราทำงานไวๆ ให้ให้เราใช้ตัวนี้ขัด ขัดมันก็จะได้ง่าย แต่ว่ามันก็ลงทุนเยอะอยู่เหมือนกันอยู่ที่ว่าเราเราชอบเราชอบในการ อ่าขูดไอ้ขัดผิวไผ่หรือขูดผิวไผ่เราเราเราทำทำด้วยเครื่องเงี้ยเนาะ งานมันก็จะออก ออกมาไวอย่างเงี้ยครับผม อันนี้จะเป็นงานอีกเกรดหนึ่งเนาะ ที่ว่าเราเราเราทำทำให้มัน อ่า งานขัดงานขัดเดี๋ยวนะดูใกล้ ที่คนไหนที่ว่า อยากเห็นวิธี ขัด ถ้าเราขัดงานตัวเนี้ยมัน มันจะทำสีได้ป้องกันมอดได้แต่ว่าไม้ไผ่ผิวไผ่มันต้องแห้งพอสมควรนะเราถึงจะเอามาขัดได้อย่างเงี้ย ครับผม อันนี้มันจะเป็นตัว ซาป๋องนะครับ ขัดข้อเจียข้ออย่างเงี้ยนะครับผม นี่แหละช่างทำกำลัง ที่ว่าทำงานอยู่อย่างเงี้ยเนาะ ลักษณะหน้างานก็ออกมาประมามาอะไร ประมาณประมาณนี้ เออ อันนี้เตรียมงานขึ้นขึ้นงาน เป็นงานอ่าเฟอร์นิเจอร์เนาะ เฟอร์นิเจอร์อีกอีกเกรดหนึ่งนะครับผมถ้างานที่ว่าไม่ได้ขูดผิวไผ่เนี่ยมันก็เป็นงานเกรดประมาณประมาณนี้ ซึ่งมันจะใช้เป็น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  เป็นงานงานเกรดล่างที่ว่าอ่าราคาจะจะไม่ค่อยแพงนะ งานงานไม้สดอันนี้มันจะไม่ได้ป้องกันมอดครับผมงานพวกงานแคร่งานเปงานอะไรประมาณนี้อันนี้ก็จะถูกครับผม แต่ว่าถ้างานที่เราจะเอาเกรดดีๆหน่อยมันต้องงานเป็นงานอีกอีกอีกประเภทหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมที่ทำงานอยู่ที่ที่บ้านผมอะเนาะพี่ๆหลายๆคนที่ว่าเออทำงานประมาณไหนวันนี้เลยพา พามาอาจจะรกๆหน่อยนะครับผมนี่ วันนี้ก็เตรียมซี่เตรียมอะไรไว้อย่างเงี้ยไม้ไผ่ที่มันขัดผิวไผ่ได้เนี่ย ไม้ไผ่มันต้องแห้งเนาะ ไม้ไผ่จะแห้งพอพอสมควรเราถึงจะเอามาทำเอามาขัดงานอะไรได้ ถ้าเป็นงานพวกนี้ที่เห็นเห็นอยู่นี่นะ เป็นพวกงานแคร่งานอะไรพวกนี้มันจะไม่จะไม่ได้ป้องกันมอดนะครับผม อ่าเนี่ยนะครับผมนี่ ไม้ไผ่ที่เราที่เราจะเอามานำมาขัดไม้มันต้องแห้ง ต้องแห้งเหมือนกับชิ้นโน้นนะครับผมเห็นไหมครับ ไม้ไผ่ต้องแห้งก่อนเราถึงจะเอานำมาขึ้นเอามาขัดและตกแต่งชิ้นงานได้นะครับผม นี่พาพี่เขาดู โดยบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ โดยรอบๆที่ว่าทำงานชิ้นงานเนี่ยเนี่ย ไม้ไผ่ต้องแห้งอย่างนี้ก่อนนะครับ ถ้าไม้ไผ่มันไม่แห้งเนี่ยเอามาขัด ไม่ได้หรอกครับมัน ผิวมันจะไม่ออกครับผมนี่นะ เนี่ยไม้ไผ่มันต้องแห้งครับประมาณนี้ก่อน อ่าอันนี้ก็จะก็จะขัดขัดทั้งหมดนั่นแหละครับเนี่ย ขัดชิ้นงานออกมาเนาะ พี่ๆคนที่ว่าอ่าจะลุยงานนะ อ่าทำงาน ออกมาแต่แต่ละอย่างแต่ละเกรดแต่ละงานเนี่ย ก็ลองพิจารณาดูนะว่าเราจะเอาไปใช้งานประมาณไหนอย่างงานตัวนี้ งานตัวนี้ก็ไม่ได้ขูดผิวนะงานตัวนี้เราก็เอามาทำ อ่าขัดตัดแช่อะไรขัดเฉยๆแล้วก็เอามาเอามาแต่งชิ้นงานขึ้นรูปได้อย่างเงี้ย ที่คนไหนที่ว่าอยากอยากจะมา อ่าเที่ยวเที่ยวดูเนาะมาชม ก็มาได้มาเรียนรู้ได้ได้ตลอดเวลาที่นี่ก็เป็นสถานที่เปิดครับผม ก็ให้พี่ๆเขามาเรียนรู้ได้ตลอดเวลาครับ อ่า โอเคนะครับพี่ๆคนไหน อ่าอยากมาดูงานก็มาดูได้นะครับผมบ้านผมก็ มาดูที่ แถวๆอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับผม โอเคนะครับสวัสดีครับ
คุณแม่ได้